สวัสดีค่ะ พบกับลูกค้าตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะ มองมองแกว่งตัวในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า จุดนะคะ วันนี้มีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ของหุ้นขนาดใหญ่นะคะ คิดว่าน่าจะเข้ามาถ่วงตลาดประมาณสัก สอง จุดได้นะคะ ก็ได้แก่ตัว Advance นะคะ แล้วก็ปูนใหญ่ เอส ซี ซี นะคะ Advance เอ็กซ์ ดี ปันผล สามจุดห้าหนึ่ง บาทต่อหุ้นนะคะ เอส ซี ซี เอ่อ เอ็กซ์ ดี แปดจุดห้า บาทต่อหุ้นนะคะ ก็คงมีผลกระทบอยู่ประมาณสัก สอง จุดในเชิงลบนะคะ ตัวของ เอ่อ ฟันโฟลของนักลงทุนต่างชาติยังคงอยู่ข้างขายสุทธิต่อเนื่องนะคะ ยอดสะสมทั้งปีเนี่ย จากที่ซื้อสุทธิค่อนข้างเยอะนะคะ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ประมาณสัก เจ็ดร้อย ล้านบาทนะคะ ฟันโฟลของต่างชาติเนี่ยค่อนข้างจะสวนทิศทางกับค่าเงินบาทที่แข็งค่ามาตลอดทางนะคะ ก็ถือว่าเป็นการสะท้อนภาพความไม่มั่นใจของนักลงทุน ที่มีอยู่ก็ก็ถือว่ามีไม่ค่อยมากนะคะสำหรับความมั่นใจของนักลงทุนต่างชาตินะคะ ก็ถือว่า เป็นสัญญาณที่อาจจะดูเป็น negative นะคะสำหรับตัวตลาดหุ้นอยู่นะคะ ประกอบกับตัวดัชนีดอลลาร์สหรัฐนะคะ เริ่มดีดตัวแข็งค่าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังจากข้อมูลภาคแรงงานออกมาดีกว่าคาดนะคะทำให้ค่าเงินในภูมิภาคเช้านี้เนี่ยเริ่มอิงไปในทางอ่อนค่านะคะ ก็อาจจะเป็นการตอกย้ำภาพการไหลออกของ fund flow ต่างชาติจากภูมิภาคนะคะ มองว่า SET Index ของเราคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบนะคะ รอระหว่างรอผล ประกอบการไตรมาสที่สองนะคะ ซึ่งกำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้คงต้องเน้นหุ้นรายตัวไปก่อนนะคะ ก็ trading ในกรอบไปนะคะ ตัว Upside Momentum ของเราที่จะปรับทุกเข้าออกทุกวันที่ สิบหก ของเดือนนะคะ ตอนนี้เดือนนี้ถือ เอ็ม ที แอล เอส กับ ที ดับเบิลยู พี ซี นะคะ ในส่วนของ Earning Play นะคะ ก็จะมีตัว บี ซี เอช แล้วก็ อาร์ เอส ที่ยังคงถือสถานะต่อนะคะ ให้ถือรอทำกำไรเมื่อผลประกอบการประกาศออกมานะคะ ส่วนหุ้นเก็งกำไรระยะสั้นนะคะ ตัว S นะคะก็ราคาหุ้นถือว่าปรับลงมามากเกินไปนะคะ เรามองว่าน่าจะยังคงถือลุ้น rebound ต่อได้นะคะ เมเจอร์เนี่ยแนวโน้มผลประกอบการน่าจะดีต่อเนื่องในครึ่งปีหลังนะคะ จากภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่มีเข้ามานะคะ ก็น่าจะยังคงถือรอทำกำไรไหวอยู่นะคะ iLink นะคะ ตัวนี้ลงมาค่อนข้างเยอะนะคะ ให้หาจังหวะขายออกไปช่วงดีดตัวนะคะ เมื่อวันศุกร์เริ่มดีดตัวขึ้นมานะคะ ให้รอขายแถวๆ สิบสี่บาทห้าสิบ นะคะ ตัดขาดทุนออกไปก่อน สำหรับหุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance นะคะ มี พี เอส แอล วอ หนึ่ง นะคะ ตัวที่มีโอกาสติด Cash Balance เป็น ที ที เอ วอ ห้า นะคะ หุ้นติดชาร์ตวันนี้ยังไม่มีเสนอหุ้นเพิ่มใหม่นะคะ ยังคงถือสถานะต่อสำหรับหุ้นตัวเดิมๆนะคะ จี เอฟ พี ที นะคะ อี ซี แอล นะคะ เค ที บี คอมเซเว่น นะคะ มาลี นะคะ เค เค พี แล้วก็ Major นะคะ ส่วนตัว เอส วี ไอ ได้ Exit Take ทาง Take Profit ออกไปที่ ห้าบาทแปดสิบ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ จบการรายงานลูกค้าตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ